สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การอ่านดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอังคารนะคะ ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ใบที่หนึ่งสิบเหรียญเลยนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้การค้าการขายนะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จดีนะคะ การเงินค่อนข้างจะคล่องตัวเลยทีเดียวนะคะ ใครบางคนที่เอ่อที่ทำกิจการค้าขายในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยเรียกว่าจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงจะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะรีไฟแนนซ์นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะในวันนี้หนึ่งเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะมีช่องทางมีลู่ทางนะคะ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าขึ้นเหรียญทั้งนั้นเลยนะคะ มักจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเพชรทองข้าวของมีค่านะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้ซื้อนะคะ ข้าวของมีค่าเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะนะ อาจจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ จากคนที่เรารักได้ด้วยนะคะ Hermit นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะ รวมถึงใครบางคนช่วงนี้มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะนะให้คำชี้แนะให้แนวทางนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของครูบาอาจารย์นักวิชาการแพทย์หมอพยาบาลด้วยนะคะ รวมถึงอาชีพหมอดูนะคะนะ หรือว่าอาอาชีพที่ปรึกษานะคะนะให้กับให้กับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะนะการเงินไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะคะ คุณเกิดวันอาทิตย์นะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเล่นหุ้นเล่นหวยนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ Hermit ขึ้นมาก็เรียกว่าต้องหมั่นทำบุญด้วยนะคะนะหมั่นทำบุญหมั่นไหว้พระหมั่นสวดมนต์นะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เรียกว่าเดินทางไปไหนก็จะแคล้วคลาดจากภยันอันตรายนะคะ และสิ่งร้ายๆต่างๆ รวมถึงคนเกิดวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปพบครูบาอาจารย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยรวมคนเกิดวันอาทิตย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะนะแต่ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของระบบลำไส้อาหารไม่ย่อยนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบซื้ออาหารเสริมสุขภาพก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่อยากบอกว่า justice นะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์มักจะเกี่ยวข้องในเรื่องของหนังสือสัญญานะคะ หนังสือเอกสารการค้ำประกันการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันอาทิตย์เรียกว่าเป็นคนที่มีความรอบคอบนะคะนะจะคิดจะทำอะไรมีการจัดการการวางแผนสิ่งต่างๆ เป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะนะก็เรียกว่า มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะนะรวมถึงมักจะเกี่ยวข้องในเรื่องของหนังสือ การเซ็นสัญญาการค้ำประกันการลงทุนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์ใบที่หนึ่งสามเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะนะการติดต่อการค้าขายการเจรจาการเป็นนายหน้านะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินเก้าไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าพยายามนะคะ ที่จะซ่อมแซมแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึงอาจจะมีความกังวลในเรื่องของหน้าที่การงานสักเล็กน้อยนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์รักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะสิบถ้วยนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การทำงานเป็นทีมการพบปะกับผู้คนนะคะนะเรียกว่าจะได้รับการตอบรับตอบกลับมาเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงนี้การเงินคนเกิดวันจันทร์ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะนะแต่ก็เรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะ ใครบางคนอาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนได้นะคะ ในช่วงนี้นะความรักโดยรวมแล้วก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ มีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะสิบถ้วย happy สุขสันต์เลยนะคะนะใครบางคนอยู่กับลูกอยู่กับบุตรบริวารลูกหลานอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะนะมีโอกาสที่จะได้พาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ ในช่วงนี้สุขภาพคนเกิดวันจันทร์โดยรวมแล้วก็เรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มาดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์ไพ่อยากบอกเสริมอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกว่าหนึ่งเหรียญนะคะ คนเกิดวันจันทร์ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่มีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในวันนี้นะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะได้ซื้อข้าวของมีค่าเพชรนิลจินดาเพิ่มเติมด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ โชคลาภมีนะคะ คนเกิดวันวันจันทร์นะคะ ขอโทษคนเกิดวันจันทร์โชคลาภมีนะคะนะใครที่ชอบในเรื่องของการเล่นหวยการเล่นหุ้นเล่นหวยนะคะนะเรียกว่าเสี่ยงโชคได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะหนึ่ง สอง สามหมอฟ้าจะสับสนวันนะขอโทษนะคะ วันอังคาร The Star นะคะ ก็เรียกว่าสถานการณ์วันนี้อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะคะนะเรียกรวมถึงนะคะ คนเกิดวันอังคารช่วงนี้จะทำอะไรมีความสุขุมมีความใจเย็นมีความรอบคอบนะคะ The Star ยังมีในเรื่องของการมีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่ยอมรับนะคะกับคนรอบข้างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารนะคะ ให้คิดบวกให้มองบวกเข้าไว้นะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะสี่ดาบนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ก่อนนะคะนะเรียกว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะนิ่งๆนะคะหกดาบนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเอ่อ เรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะมันต้องรอคอยในเรื่องของระยะเวลานะคะ แต่สถานการณ์โดยรวมแล้วก็เรียกว่าสามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ในช่วงนี้คนเกิดวันอังคารนะคะ หน้าที่การงานก็อาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆนะคะนะใครบางคนอาจจะลาหยุดนะคะ ลาพักร้อนนะคะ เดินทางไปเที่ยวนะคะ ไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ พาคนรักพาครอบครัวไปพักผ่อนตากอากาศได้นะคะ ในช่วงนี้นะ หน้าที่การงานก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ ให้คิดบวกเข้าไว้งานหนักงานเหนื่อยนะคะ เราก็ต้องอดทนนะคะนะ ดีกว่าเราว่างงานตกงานนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆนะคะ ในการหาเงินสักนิดนึงนะคะ เรียกว่าใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะนะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะหมดไปกับความสวยความงามนะคะนะสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่ารัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันอังคารช่วงนี้เรียกว่าเงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะนะรวมถึงใครบางคนอาจจะเหนื่อยๆกับความรักอยากจะหันหลังให้กับความรักนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้อะไรที่นิ่งได้ก็ให้นิ่งอะไรเฉยได้ก็ให้เฉยนะคะนะเรียกว่าให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาของมันเองนะคะ รวมถึงใครบางคนก็รู้สึกว่าสภาวะความรักไม่ค่อยจะชัดเจนเลยนะคะนะมันค่อนข้างจะคลุมเครือนะคะ ในช่วงนี้นะสุขภาพคนเกิดวันอังคารนะคะ ต้องระวังในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะนะรวมถึงการเป็นเหน็บชานะคะ เท้าชามือชาน่องหน้าแข้งนะคะ อาจจะเกิดการเกร็งเกิดขึ้นได้นะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วย คนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคล เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคาร มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ ไพ่อยากบอกเสริมว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะนะรวมถึงมีโอกาสที่จะแบบได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ หรือว่าใครบางคนอาจจะเดินทางมาหาเรานะคะ มาขอคำชี้แนะมาขอคำปรึกษาจากเราได้ด้วยเช่นกันนะคะอัศวินไม้เท้าก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในสิ่งที่ตัวเองรออยู่นะคะ ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าคนเกิดวันอังคารให้ใจเย็นสักนิดนึงนะคะนะ ถ้าถามในเรื่องของโชคลาภคนเกิดวันอังคารนะคะ โชคลาภมีแต่ไม่เยอะนะคะนะอย่าเสี่ยงโชคเยอะนะคะ มีโชคกับทะเบียนรถนะคะนะลองเสี่ยงโชคได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้ทำบุญกับคนตายกับโลงศพก่อนนะคะนะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ คนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะหนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันพุธนะคะเก้าถ้วยอาหารการกินขนมนมเนยนะคะเรียกว่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะนะคนเกิดวันพุธมักมักจะเป็นคุณพ่อบ้านหรือว่าเป็นคุณคุณแม่บ้านนะคะนะขยันทำอาหารขยันทำกับข้าวนะคะห้าเหรียญก็เรียกว่าอาจจะเหนื่อยๆนะคะช่วงนี้อยู่ในสภาวะอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะเหนื่อยๆกับหลายๆอย่างนะคะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนนะคะนะราชินีเหรียญนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของกำลังมองหาช่องทางมองหาลู่ทางนะคะหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้นะคะเพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนั่นเองนะคะหน้าที่การงานก็เรียกว่ามันเป็นสภาวะแค่วันเดียวนะคะนะให้เราอดทนต่อสู้ฝ่าฟันไปนะคะคนเกิดวันพุธอย่าย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะเราจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะช่วงนี้อยู่ในสภาวะได้มาจ่ายไปนะคะราชินีเหรียญมักจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะห้าเหรียญเรียกว่าหนี้สินนะคะค่อนข้างจะรัดตัวเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าคนเกิดวันพุธรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะคะนะ ในเรื่องของความรักนะคะนะช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเบื่อเบื่อเซ็งๆกับความรักนะคะรวมถึงกลัวคนรักนอกใจนะคะไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักนะคะในช่วงนี้นะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะนะเรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของหญิงรักหญิงชายรักชายนะคะนะได้ด้วยเช่นกันนะคะเก้าถ้วยหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขามักจะมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะเข้ามาเกี่ยวพันกับเรานะคะนะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพุธช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะอาจจะเกิดการพลิกแพลงนะคะเคล็ดขัดยอกเกิดขึ้นได้นะคะรวมถึงอาจจะไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่นะคะนะในช่วงนี้มาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันพุธนะคะ ไพ่อยากบอกว่าคิงเหรียญเลยนะคะใครที่รอคอยนะคะในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงนะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารรีไฟแนนซ์นะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในช่วงนี้นะคะการเงินขึ้นมาค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะคนเกิดวันพุธนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะในวันนี้นะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคได้นะคะนะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะหนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันพฤหัสนะคะนะ The Empress นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะอาจจะดูเจ้าเนื้อนิดนึงด้วยนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะนะเรียกว่าเป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะนะรวมถึงนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะนะรวมถึงนะคะคนเกิดวันพฤหัสดวงมักจะถูกโฉลกกับผู้หญิงผิวขาวอวบนะคะนะจะให้โชคกับเรานะคะ เก้าดาบนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของหนังสือเอกสารหนังสือสัญญานะคะ หน้าที่การงานอาจจะเหนื่อยๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ งานเยอะงานมากนะคะ อาจจะเกิดการงานเข้าได้นะคะ ก็เรียกว่าให้มีความรอบคอบให้ใจเย็นเข้าไว้ก็แล้วกันนะคะสองถ้วยก็เรียกว่ามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเพื่อนใหม่ได้พบมิตรใหม่ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ แต่คนเกิดวันพฤหัสมักจะเป็นคนที่เรียกว่ากังวลกลัวนะคะนะ ไม่กล้าที่จะคิดไม่กล้าที่จะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้นะคะนะ ก็เรียกว่าคิดมากคิดเยอะนะคะนะ เรียกว่ากังวลไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เรามีสติให้เราใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ แล้วช่องทาง แล้วช่องทางสิ่งต่างๆที่ดีนะคะ ก็จะ เข้ามาเองนะคะนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้ก็ได้คู่รักคู่ครองนะคะนะ ได้คนที่แบบเขาเป็นเขารักเราเขาเป็นห่วงเป็นใยเราคนในครอบครัวเรานะคะ เรียกว่าเกื้อหนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าหนี้สินเรียกว่า รายได้มันไม่พอรายรายรับมันไม่พอกับรายจ่ายนะคะ คนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้อาจจะเงินตึงๆมือนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วก็เป็นความรักที่ดีมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ รวมถึงใครบางคนมีโอกาสที่จะได้ตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนโสดนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจ แต่บางคู่ก็เรียกว่ารู้สึกว่าจะขี้หึงขี้หวงกันนะคะ ความรักช่วงนี้มันอยู่ในสภาวะที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังคลุมเครืออยู่นั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันพฤหัสต้องระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตานะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันพฤหัส ไพ่อยากบอกว่าช่วงนี้นะคะ เด็กถือถ้วยจะทำอะไรให้มีสติให้รอบคอบให้ใจเย็นนะคะ รวมถึงเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะนะ ก่อนนะคะ เพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะนะ เรียกว่าสถานการณ์แย่ๆในวันนี้มันก็จะได้ทุเลาเบาบางลงผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ ในช่วงนี้รวมถึงใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆเข้าไว้ให้รอบคอบให้มีสติให้มีสมาธินะคะ จะคิดจะทำอะไรก็เรียกว่าควรจะหาที่ปรึกษานะคะนะ หรือว่าปรึกษากับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้อย่าตัดสินใจเองโดยพละการนะคะโชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภไม่ขึ้นนะคะนะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะคะ หรือใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะ ผู้หญิงผิวขาวอวบนะคะ จะนำโชคลาภมาให้กับเรานะคะ ในช่วงนี้นะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันศุกร์นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าการค้าการขายนะคะ ช่วงนี้ประสบผลสำเร็จดีนะคะนะ เด็กถือเหรียญก็เรียกว่าลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ ในช่วงนี้ สามดาบระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจกังวลใจนะคะอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวกับคนรักกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะในช่วงนี้หกเหรียญมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะนะไปทำบุญไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่าตัวเราอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะนะเรียกว่ามีคนมาขอคำแนะนำหรือว่ามาขอคำปรึกษาจากตัวเรานั่นเองนะคะหน้าที่การงานระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเองนะคะแล้วหลายสิ่งหลายอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะการค้าการขายก็เรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดนะคะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะในช่วงนี้นะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนนะคะนะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีคนเดินทางมาหยิบมายืมเงินเราได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือตัวเราอาจจะกำลังมองหาช่องทางในการลงทุนนะคะอาจจะไปหยิบไปยืมเงินของบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันในช่วงนี้นะคะแนะนำว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะให้หมั่นทำบุญนะคะแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของความรักนะคะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อนคำพูดนะคะมักจะเสียดแทงทิ่มแทงใจกันนะคะนะเพราะฉะนั้นจะพูดจะอะไรก็เรียกว่าคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์ต้องระวังในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะเจ็บคอไอมีเสมหะรวมถึงอาการภูมิแพ้ด้วยนะคะมาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเสริมคนเกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่อยากบอกว่า Tower นะคะ Tower ขึ้นมาสามดาบนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจกังวลใจนะคะอาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ Tower ขึ้นมาก็เรียกว่าให้ทำบุญนะคะทำบุญกับวัดกับโรงพยาบาลทำบุญกับมูลนิธิอะไรก็ได้นะคะที่เป็นการปลูกสร้างนะคะซ่อมแซมนั่นเองนะคะนะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้การเงินเรียกว่ามีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยมีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอดเวลานะคะจะเดินทางไปไหนก็เรียกว่าต้องเช็คสภาพรถนะคะลมยางหม้อน้ำให้ดีก่อนนะคะนะเดี๋ยวมันจะมีเหตุให้ต้องแบบเราหงุดหงิดใจเกิดขึ้นได้นะคะนะ Tower ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องลื่นหกล้มเลือดตกยางออกนะคะในช่วงนี้แนะนำให้ทำบุญนะคะเพื่อที่จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะคนเกิดวันศุกร์โชคลาภมีนะคะแต่ก็เรียกว่าเป็นทุกขลาภนะคะนะได้มาจ่ายไปนะคะนะ ต่อไปนะคะวันสุดท้ายนะจ๊ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะหนึ่ง สอง สามคนเกิดวันเสาร์นะคะ The Lover นะคะการพูดคุยการติดต่อเจรจาการค้าการขายจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะก็เรียกว่าจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะช่วงนี้ The Lover ขึ้นมาก็เรียกว่าหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะการค้าการขายประสบผลสำเร็จงานหนักงานมากงานเยอะนะคะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะขอให้ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่เลยนะคะวันนี้สิ่งที่เราทำนะคะจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะนะเจ็ดไม้เท้าก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะเขาพร้อมที่จะพุ่งชนนั่นเองนะคะ Judgment นะคะเป็นในเรื่องของการหลุดพ้นนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์จะทำอะไรช่วงนี้รอบคอบใจเย็นนะคะนะเรียกว่าจะคิดจะทำอะไรก็พินิจพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นในเรื่องของการหลุดพ้นนั่นเองนะคะนะจากที่เคยเหนื่อยเคยลำบากมานะคะวันนี้ก็เรียกว่าจะดีขึ้นนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะนะมีช่องทางมีลู่ทางนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามามีคนมาแนะนำนะคะหรือว่ามาชักมาชวนให้ไปทำในบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยทำนะคะนะได้ทำอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะในวันนี้นะคะรวมถึงคนเกิดวันเสาร์มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะนะไปทำบุญนะคะหรือว่าไปถวายสังฆทานด้วยนะคะในช่วงนี้นะการเงินนะคะก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะช่วงนี้นะคะนะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ขยันนะคะนะยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะในช่วงนี้นะในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักแบบเจอปุ๊บถูกใจทันทีได้ด้วยเช่นกันนะคะนะในเรื่องของสุขภาพนะคะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะกล้ามเนื้ออักเสบนะคะระบบทางเดินหายใจนะคะนะปอดนั่นเองนะคะนะอาจจะหายใจติดขัดนะคะในช่วงนี้ก็แนะนำให้ทำบุญนะคะกับโลงศพทำบุญกับคนตายทำบุญกับคนพิการนะคะหรือสถานเด็กกำพร้าก็ได้นะคะนะซื้อผ้าขาวห่อศพหรือว่ากับมูลนิธิอะไรก็ได้นะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะมาดูนะคะคนเกิดวันเสาร์ไพ่อยากบอกเสริมอะไรคะ ไพ่อยากบอกว่าห้ามไม้เท้าช่วงนี้งานเยอะงานหนักงานเหนื่อยงานมากความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะนะเรียกว่าหน้าที่การงานอาจจะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะนะการค้าการขายก็เรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาตลอดนะคะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์นะคะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะนะเรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของตัวเราที่ทำมานั่นเองนะคะว่าจะมีโชคมากโชคน้อยนะจ๊ะคนเกิดวันเสาร์นะให้มันทำบุญเข้าไว้ค่ะแล้วจะมีสิ่งดีๆนะคะนะต่อไปนะคะจะมี จะเป็นในเรื่องของการ ตัวเลขมงคลนะคะนะว่าตัวเลขมงคลประจำวันอังคารนะคะ ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้นะคะจะเสี่ยงโชคสามใบนะคะได้เลขอะไรมาดูกันนะคะ ใบที่หนึ่งเลขเจ็ดนะคะ ใบที่สอง เลขสี่นะคะใบที่สาม The Emperor นะคะนะ วันวันนี้นะคะสำหรับเลขเสี่ยงโชคนะคะก็เรียกว่ามี เลขเจ็ดนะคะ เลขสี่นะคะแล้วก็เลขสี่นะคะนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะเลขเจ็ดเลขสี่แล้วก็เลขสี่นะคะนะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ